ฉันค้นหาคำว่าลืมในพจนานุกรมหามันมานานแต่ว่าฉันยังไม่เจอเหมือนใจของฉันมันกระทบพายุลมฉันลืมได้ทุกๆคนแต่คนนั้นไม่ใช่เธอทุกๆวันฉันพยายามจะ move on แต่พอฉันหลับฉันก็เห็นเธอทุกคืนภาพวันเก่าๆมันย้อนมาทุกๆตอนแม้ในตอนที่ฉันนอนฉันค้นหาคำว่าลืมในพจนานุกรมหามันมานานแต่ว่าฉันยังไม่เจอเหมือนใจของฉันมันกระทบพายุลมฉันลืมได้ทุกๆคนแต่คนนั้นไม่ใช่เธอทุกๆวันฉันพยายามจะ move on แต่พอฉันหลับฉันก็เห็นเธอทุกคืนภาพวันเก่าๆมันย้อนมาทุกๆตอนแม้ในตอนที่ฉันนอนเหมือนถูกยิงด้วยลูกปืนฉันค้นหาคำว่าลืมในพจนานุกรมหามันมานานแต่ว่าฉันยังไม่เจอเหมือนใจของฉันมันกระทบพายุลมฉันลืมได้ทุกๆคนแต่คนนั้นไม่ใช่เธอทุกๆวันฉันพยายามจะ move on แต่พอฉันหลับฉันก็เห็นเธอทุกคืนภาพวันเก่าๆมันย้อนมาทุกๆตอนแม้ในตอนที่ฉันนอนเหมือนถูกยิงด้วยลูกปืนฉันหลอกตัวเองว่าตัวฉันมันไม่เจ็บเพื่อนถามทำไมเรื่องที่ผ่านมึงไม่เข็ดพอฉันยังเคลียร์เรื่องเหล่านั้นยังไม่เสร็จเธอทิ้งฉันเหมือนกับเห็ดที่มันเน่าเธอไม่เก็บใจฉันมันเจ็บจนมันชินแล้วมันชาใช้เคยรู้ภาพของเธอมาจินตนาเธอทำให้ฉันได้ลิ้มลองกับกัญชาแต่ไม่ว่าสูบเท่าไหร่ก็ไม่ลืมวันอำลาที่เราได้ร่วมกันมาในพจนานุกรมหามันมานานแต่ว่าฉันยังไม่เจอเหมือนใจของฉันมันกระทบพายุลมฉันลืมได้ทุกๆคนแต่คนนั้นไม่ใช่เธอทุกๆวันฉันพยายามจะ
ฉันค้นหาคำว่าลืม
move on แต่พอฉันหลับฉันก็เห็นเธอทุกคืนภาพวันเก่าๆมันย้อนมาทุกๆตอนแม้ในตอนที่ฉันนอนเหมือนถูกยิงด้วยลูกปืนฉันค้นหาคำว่าลืมในพจนานุกรมหามันมานานแต่ว่าฉันยังไม่เจอเหมือนใจของฉันมันกระทบพายุลมฉันลืมได้ทุกๆคนแต่คนนั้นไม่ใช่เธอทุกๆวันฉันพยายามจะ move on แต่พอฉันหลับฉันก็เห็นเธอทุกคืนภาพวันเก่าๆมันย้อนมาทุกๆตอนแม้ในตอนที่ฉันนอนเหมือนถูกยิงด้วยลูกปืน
ฉันยังคงติดอยู่ที่เดิมและที่เก่า ถึงพูดมากไปคงเป็นหมาที่มันเห่า มองดูเวลาแล้วก็ช้าเหมือนกับเต่า แล้วต้องใช้อีกกี่วันถึงจะลืมเรื่องของเรา ย้อนกลับไปคิดตอนที่ฉันนั้นได้พบมา ยิ้มที่เธอให้ยังคงวนและกระทบตา ฉันได้แค่ฝันแล้วก็คิดภาวนาขอให้ลืมเรื่องของเรานั้นได้จบแล้วก็ลบลา
ฉันค้นหาคำว่าลืมในพจนานุกรมหามันมานานแต่ว่าฉันยังไม่เจอเหมือนใจของฉันมันกระทบพายุลมฉันลืมได้ทุกๆคนแต่คนนั้นไม่ใช่เธอทุกๆวันฉันพยายามจะ move on แต่พอฉันหลับฉันก็เห็นเธอทุกคืนภาพวันเก่าๆมันย้อนมาทุกๆตอนแม้ในตอนที่ฉันนอนเหมือนถูกยิงด้วยลูกปืนฉันมีคำถามอยากจะถามเธอหนึ่งคำว่าเธอน่ะยังรักผมไหมถ้าเธอบอกว่าเธอรักผมก็คงจะไม่เชื่อเพราะว่าในตอนนี้เธอได้ทิ้งผมไปตัวเธอไม่อยู่แล้วก็ใจเธอไม่อยู่ที่เธอทำแบบนี้เธอคงสะสมใจเธอเคยบอกไว้ว่าเธอจะไม่แคร์เพราะผู้ชายดีๆมันมีถาถมไปเธอเลยไม่สนใจ หามันมานานแต่ว่าฉันยังไม่เจอเหมือนใจของฉันมันกระทบพายุลมฉันลืมได้ทุกๆคนแต่คนนั้นไม่ใช่เธอทุกๆวันฉันพยายามจะ move on แต่พอฉันหลับฉันก็เห็นเธอทุกคืนภาพวันเก่าๆมันย้อนมาทุกๆตอนแม้ในตอนที่ฉันนอนเหมือนถูกยิงด้วยลูกปืน